เฉลยข้อสอบอสมการลอการิทึม A-Level 66 นี้ออกชัวร์สวัสดีครับ มาพบกับพี่อาร์ต OpenDurian อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้นะ เราจะลองมาดูนะครับแนวข้อสอบนะครับเกี่ยวกับอสมการลอการิทึมนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับโจทย์ข้อนี้ไม่ได้ยากมากนะครับ เพียงแต่ว่ามันมีจุดเน้นจุดผิดและข้อควรระวังที่น้องจะต้องทราบเนาะจะเป็นยังไงลองไปดูกันครับ โจทย์พูดว่าไงฮะ จงหาคำตอบของอสมการนี้ฮะอสมการนี้นะจ๊ะมิตรรักแฟนเพลงทั้งหลาย log x กำลัง2ฐาน y มากกว่าหรือเท่ากับ log 16 ฐานอะไรครับ ฐาน y โดยที่จุดสำคัญอยู่ตรงนี้ฮะนี่ฮะเขาบอกไอ้ค่า y ของเราเนี่ยมันมีค่าเท่ากับ root 5ลบ root 3คราวนี้น้องบางคนจะกังวลใจพี่ขาไอ้ y ตัวเนี้ยมันคือ root 5ลบ root 3เนี่ยมันจะมีค่าเท่าไหร่ล่ะอ่ะน้องครับนี่คือสิ่งที่น้องควรทราบก่อนนะครับอันนี้นะคือสิ่งนะครับที่ควรทราบนะหมายความว่าในข้อสอบเนี่ยเขาไม่จำเป็นจะต้องบอกน้องเนาะมันเป็นสิ่งที่น้องควรจะต้องรู้เองอะไรครับพี่นะครับนั่นคือค่าโดยประมาณของพวก root ยอดนิยมฮะอ่ะไปทบทวนกันหน่อย root 2นะครับประมาณนะฮะ 1.414 root 3นะครับประมาณ 1.732 โอเคไหมและก็ root 5นะครับประมาณ 2.236 ฮะนี่คือค่าที่น้องควรจะต้องทราบงั้นสิ่งสำคัญที่เกิดขึ้นเลยตรงนี้ฮะขออนุญาตนะปึ๊บปึ๊บอ่ะถ้าพี่บอกว่า root 5เนี่ยมันคือ 2.236 ถูกไหมนะครับลบกับ root 3คือ 1.732 ครับอ่ะยากสุดคณิตศาสตร์คือการคิดอะไรครับคิดเลขตรงนี้น้องทุกคนตามพี่ทันไหมซึ่งถ้าน้องไปคิดเลขออกมานะครับจึ๊บจึ๊บน้องจะได้ออกมาเป็น 0.504 ฮะตรงนี้ครับนี่คือค่าของใครครับของ y คือ 0.504 นะคราวนี้เก็บตรงนี้ไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวตรงนี้จะเป็นตัวละครสำคัญโอเคไหมค่า y ตรงนี้นะครับพี่ขออนุญาตเก็บไว้ก่อนเนาะโอเคนะเดี๋ยวเรากลับมาโอเคไหมฮะคราวนี้เวลาน้องมาเจอนะครับอะสมการลอการิทึมครับนะฮะเฮ้ยเจออะเหมือนเจออะไรถ้าใครเรียนคอร์สพี่แล้วฮะเจออะเหมือนเจออะไรฮะเจอสะฮะเจออะสมการเหมือนการแก้สมการเลยนะครับพูดง่ายๆคือต้องทำให้ล็อกทำไมไปหายไปโดยเริ่มดูที่อะไรครับที่ฐานฮะเอาละฮะเพราะฉะนั้นครับสิ่งสำคัญเลยก็คือน้องเห็นไหม ตรงนี้นะจ๊ะมันเป็นฐานอะไรจ๊ะฐาน y ถูกป่ะเห็นนะเมื่อกี้เราเพิ่งหา y มาถูกไหม 0.504 ถูกป่ะอ่ะน้องก็แทนเข้าไปน้อง นะครับอย่าได้เกรงใจฮะ 0.504 ฮะนี่ก็ x กำลัง2ฮะมากกว่าหรือเท่ากับล็อกฮะ 0.504 ฮะและตรงนี้ก็หลังล็อกเป็น 16 ถูกป่ะและน้องสังเกตเห็นไหมฮะนี่ไงฐานทำไมกันแล้วฐานทำไมกันแล้วเท่ากันแล้วแสดงว่าพี่สามารถทำไมฮะปลดล็อกทิ้งได้เลย แต่สิ่งที่น้องต้องระวังอย่างที่พี่บอกไงคลิปสอนสำหรับโจทย์ข้อนี้ไม่ได้ยากแต่มันต้องการเน้นข้อควรระวังที่น้องควรจะต้องทราบนั่นคือสังเกตไหมตอนนี้ ฐานล็อกครับ น้อยกว่า1โอเคไหมฐานล็อกมันมีค่าน้อยกว่าอะไรน้อยกว่า1หรือถ้าจะเอาให้แบบเขาเรียกว่าเขียนถูกหลักการเน็ตๆเลยนะเอาแบบถูกหลักการเน็ตๆเลยนะครับอันเนี้ยเราจะเรียกว่าฐานล็อกเนี่ย นะครับอยู่ในช่วงมากกว่า0แต่ทำไมกว่า1น้อยกว่า1เมื่อไหร่ฐานเนี่ยอยู่ในช่วงมากกว่า0แต่น้อยกว่า1เราเรียกตรงนี้ว่าฐานฟังก์ชันลดครับ เพราะฉะนั้นทุกครั้งเวลาน้องปลดล็อกทิ้งปิ้งปิ้งน้องจะต้องมีการกลับเครื่องหมายฮะตรงนี้ฮะกลับเครื่องหมายของอะไรครับอสมการเสมอ ตรงนี้นะน้องก็จะกลายเป็น x กำลัง2ฮะแต่ตรงนี้ต้องกลับมาเป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับครับน้อยกว่าหรือเท่ากับโอเคไหมและตรงนี้ก็เป็น16นั่นเองเห็นไหม สุดท้ายมันก็จะกลับมาสู่โลกของอสมการพหุนามทั่วไปถูกป่ะนี่ฮะเราก็เพียงย้ายข้างให้ฝั่งหนึ่งเป็นใครคะเป็น0ถูกป่ะแล้วเราก็แก้อสมการนะไปดูหน้าถัดไปครับน้องจะได้ว่า x กำลัง2ลบ16ครับมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับใครครับ0แล้วน้องก็แยก factor จ้า ตรงนี้ และน้องก็หาค่าวิกฤตเขียนเส้นจำนวนจ้าค่าวิกฤตมีกี่ค่าคะ2ค่าปิดปี้ถูกไหมลบ4กับใครคะกับ4ถูกปะถ้าใครเรียนคอร์สพี่นะจำได้เนาะหน้านี้เป็นบวกหน้านี้เป็นบวกงั้นเครื่องหมายนะครับขวาสุดจะเป็นบวกสลับลบสลับบวกช่วยด้วยน้อยกว่าตอบช่วงอะไรคะช่วงลบค่ะ เรียบร้อยมีเท่ากับฝนไม่ฝนฝน เรียบร้อยครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้คำตอบของอสมการลอการิทึมแล้วแต่มันยังมีจุดที่ต้องระวังอีกหนึ่งจุดถ้าน้องจำความได้ถูกไหมเราได้คำตอบเสร็จตอบเลยได้ไหมไม่ได้นะเราจะต้องมีการอะไรครับเช็คหลังล็อกด้วย เราต้องเช็คหลังล็อกครับ หลังล็อกต้องทำไมกว่าศูนย์เสมอ มากกว่าศูนย์เสมอ นี่หลังล็อกต้องมากกว่าศูนย์และถ้าน้องย้อนกลับไปดูหน้าเมื่อกี้นะเห็นตรงนี้ไหมนี่หลังล็อกตรงนี้ฮะมันเป็น x กำลังสองใช่ไหมหลังล็อกตรงนี้เป็น x กำลังสองมันต้องทำไมกว่าศูนย์มากกว่าศูนย์นี่ฮะเราจะต้องมีการมาเช็คจุดนี้ด้วยนี่นะพี่เขียนอย่างนี้นะนี่เราต้องมาเช็คตรงนี้ด้วยนะครับต้องมากกว่าศูนย์จริงไหมถูกไหมครับอ่ะกลับไปตรงนั้นฮะเพราะฉะนั้นฮะพี่ก็เลยจะเช็คได้ว่า x กำลังสองครับต้องทำไมกว่าศูนย์มากกว่าศูนย์และแน่นอนฮะถ้าเอาให้ถูก 100% ครับเขียนเส้นจำนวนฮะ ค่าวิกฤตคือศูนย์ฮะโอเคไหมและถ้าน้องคนไหนเรียนคอร์สของพี่แล้วฮะสังเกตไหมตรงนี้ยกกำลังสองกำลังสองเลขกำลังคู่จะไม่มีการแปรผันของเครื่องอะไรจ๊ะเครื่องหมายจริงไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้ฮะถ้าเป็นบวกตรงนี้ก็ต้องอะไรด้วยบวกถูกไหมคราวนี้มากกว่าตอบช่วงอะไรน้องเอ้ยมากกว่าตอบช่วงบวกฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้นะจ๊ะปรืดฟรืดฟรืด น้องฮะนี่คือการเช็คหลังอะไรครับหลังล็อกนั่นเองฮะเพราะฉะนั้นฮะสุดท้ายท้ายสุดเราจะเรียกตรงนี้ว่าคำตอบสุดท้ายฮะนี่ฮะคำตอบที่แท้จริง คำตอบที่แท้เลยครับแท้จริงฮะ จะเกิดจากนะครับน้องนำตัวนี้ พี่เขียนอย่างนี้แล้วกันเนาะตัวนี้กับตัวนี้ฮะ มาทำการ intersect กันครับ ตัวนี้กับตัวนี้นะ มานะครับทำการฮะ intersect กันครับ intersect กันตรงนี้ตามพี่ทันไหมเพราะฉะนั้นฮะเขียนเส้นจำนวนรวมกันเถอะมิตรรักแฟนเพลงทั้งหลายปิดปีปิดฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือลบ4ตรงนี้0ตรงนี้4เนาะอ่ะเขียนเส้นจำนวนนะเส้นนี้ก่อน ปื๊ดปื๊ด อีกเส้นหนึ่งพี่ขอใช้สีเขียวเนาะนะครับก็คือตรงนี้นะปื๊ดปื๊ด อ่ะอย่างนี้ครับคราวนี้ intersect เนี่ยมันคือต้องเอาส่วนที่ทำไมกันซ้ำกันเพราะฉะนั้นน้องสังเกตไหมมันจะซ้ำตั้งแต่ลบ4ไปจนเกือบจะถึงเลข0ฮะเพราะฉะนั้นช่วงแรกที่เป็นคำตอบของเราคือ x เป็นสมาชิกของปิดลบ4ถึงเปิด0ฮะตามไปได้ไหมฮะอีกช่วงหนึ่งก็คือตั้งแต่เลขที่มากกว่า0ฮะไปจนถึงเลขอะไรฮะเลข4ฮะและตรงนี้ก็คือเปิด0ถึงปิดอะไรครับปิด4ตามไม่ทันไหมคำตอบเป็น2ช่วงเราต้องจับมันมายูเลยกัน union กันและนี่แหละครับคือคำตอบของอสมการลอการิทึมในข้อนี้ฮะย้ำอีกหนึ่งรอบนะเวลาแก้อสมการล็อกนะครับถ้าฐานเนี่ยมากกว่า0แต่น้อยกว่า1เขาเรียกฟังก์ชันลดต้องกลับเครื่องหมายอสมการเสมอและจุดที่2นั่นก็คือหลังล็อกอย่าลืมเช็คครับต้องทำไมกว่า0ครับมากกว่า0แล้วนำทั้ง2ส่วนนั้นมา intersect กันเพื่อได้คำตอบที่แท้จริงนั่นเองครับถ้าน้องคนไหนนะครับอยากจะได้โจทย์บทไหนอีกนะครับสามารถคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับและพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม
OpenDurian เย้